ก็สำหรับเพลงขอนี่ครับก็เขียนไว้นานละจริงๆที่เพิ่งลงไปนี่ก็เป็นเป็นเวอร์ชั่นที่จะอยู่ในอัลบั้มนะครับก็ จริงๆมีมีหลายเวอร์ชั่นมากที่ที่ทำไว้เพลงนี้ แต่งไว้ประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้วแล้วก็ ก็คือช่วงนั้นแต่งให้กับ ความรักของตัวเองครับที่เหมือนเราได้เจอใครสักคนหนึ่งแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าแบบ ต่อไปความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงครับ อาจจะสมหวังหรือผิดหวังอะไรเงี้ยก็เลย เขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้เราสองคนว่าแบบ ขอให้สิ่งที่สวยงามที่เราได้ เจอกัน ยังอยู่ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นไงก็ ให้นึกถึงสิ่ง เพลงนี้สิ่งที่ที่เราขอไว้ให้ความสวยงามอะไรต่างๆยังคงอยู่ ขอให้แสงตะวันกอดเราไว้และแสงไฟส่องไปถึง ขอให้ความรักกอดเราไว้ความเศร้าใจได้จางหาย อยากขอให้ค่ำคืน ที่สวยงาม ยังคงอยู่ ที่สวยงามยังคงอยู่ ขอให้เสียงเพลงกอดเราไว้ความหมายใดส่งไปถึง ขอให้ดวงตามีความหวังในฝันยังไม่จางหาย อยากขอให้ค่ำคืน ที่สวยงาม ยังคงอยู่ ที่สวยงามยังคงอยู่ ยังคงอยู่ ที่สวยงามยังคงอยู่